สวัสดีครับก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีแฟนฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับผม วันนี้เพจฟุตบอลทีมชาติไทยก็ นำทุกท่านนะครับมาที่สนามยี่ซุนสเตเดียมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการฝึกซ้อม อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ทีมชาติไทยได้เอาชนะทีมชาติติมอร์เลสเต ไปด้วยสกอร์ 2-0 ในเกมแรกของซูซูกิคัพ รอบแบ่งกลุ่มครับผม โดยผู้ทำประตู ในเกมเมื่อวานครับก็จะเป็นทางด้านของ ประตูแรกครับได้ประตูจากปฐมพงศ์ครับหรือว่ามิกกี้ ในช่วงครึ่งหลังแล้วก็ได้ประตูปิดท้ายจากเช็คสุภโชคสารชาติซึ่ง วันนี้ 11 ผู้เล่น ตัวแรกจะได้พักผ่อนครับโดยจะมี 9 คน ที่จะไม่ได้มาฝึกซ้อมในวันนี้ เนื่องจากว่าทางโค้ชมาโน่ต้องการให้นักเตะฟื้นฟูร่างกายและพักผ่อนอย่างเต็มที่ แล้วก็สำหรับทีมชาติไทยนะครับวันนี้ก็ได้รับข่าวดีเมื่อทางด้านของกับ อดีตกัปตันทีมอย่างเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับก็เดินทางมาถึงที่ประเทศสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เจ้าตัวก็ได้กักตัว 1 วันเพื่อรอผลตรวจ โควิดออกนะครับผมหลังจากที่ผลตรวจเป็นลบก็จะสามารถมาทำกิจกรรมกับเพื่อนร่วมทีมได้ ทุ่มครึ่ง นี่ครับวันนี้ทีมชาติไทยก็ได้กัปตันเจครับผมชนาธิป สรงกระสินธ์ ที่เพิ่งจะเดินทางมาถึงทีมชาติสิงคโปร์ในช่วง บ่าย 4 โมงเย็น ตามเวลาประเทศสิงคโปร์ครับเมื่อวานนี้ของเมื่อวานนี้ ก็วันนี้ก็ลงฝึกซ้อมกับ เพื่อนร่วมทีมแล้ว โดยโปรแกรมนัดต่อไปนะครับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเมียนมาในวันที่ 11 ธันวาคม ตามเวลาประเทศไทยก็คือ 18:30 น. ครับ นี่ครับโจนาธานเข็มดี กองหลังดาวรุ่งทีมชาติไทยที่มีอายุเพียง 19 ปีเท่านั้น เป็นลูกครึ่งสวีเดน แล้วก็เจ้าตัวก็เล่นอยู่ที่ลีกสวีเดนครับ ก็หลังจบเกมเมื่อวานนี้ครับโค้ชมาโน่ก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาก็พอใจกับผลที่ออกมาถึงแม้ว่า จะชนะเพียง2ประตูแต่ก็เป็น3แต้มเช่นเดียวกัน โดยเขาไม่ได้สนใจว่าจะต้องยิงมากยิงน้อยเพราะว่าผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือ3คะแนน เราก็ ทำได้ตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ เมื่อช่วงเช้านะครับโค้ชมาโน่ก็ให้นักเตะ ตัวหลักที่ลงครบ 90 นาทีลง สระน้ำเพื่อทำการฟื้นฟูร่างกายแล้วผมแล้วก็ได้ให้พัก เต็มที่โดยไม่ต้องมาฝึกซ้อมแต่ก็มีทางด้านเจ้าต้นนะครับผม แล้วก็ เจ้าต้นนฤบดินทร์ที่ได้แมนออฟเดอะแมตช์นะครับวันนี้ก็ มายืดเหยียดที่สนามด้วย เป็นชนาธิป สรงกระสินธ์ครับกัปตันทีมของเรา วันนี้ โค้ชมาโน่ก็ได้ให้เจนะครับซ้อม เพียงแค่อบอุ่นร่างกายหรือว่าเป็นการ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับผมเพราะว่าเจก็เพิ่งมีเกมเจลีกมาแล้วก็เดินทางไกลจากประเทศญี่ปุ่น มาถึงประเทศสิงคโปร์ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
โอเคสไลด์อย่างเดียว ปั๊บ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 สไลด์อย่างเดียวซ้ายขวา โอเค ดึงคนหนึ่ง แล้วให้เพื่อนมาช่วยสลับ เสร็จแล้ว โอเค ฟ้า
ครับส่วนผู้รักษาประตูนี้ก็จะเหลือ ผู้รักษาประตู2คนนะครับเนื่องจากว่า บอยชัดชัยบุพรม ก็ได้พักผ่อน1วัน โดยช่วงเช้าก็ได้ลงสระเพื่อฟื้นฟูร่างกายไปที่เรียบร้อย นะครับชนาธิป ก็ วิ่งจ็อกเพื่อ การเรียกเหงื่อโดยไม่ได้ฝึกซ้อมหนักแต่อย่างใด เนื่องจากต้องการ โค้ชต้องการให้นักเตะมีสภาพพร้อมที่สุดนะครับเพื่อจะ ทำการแข่งขันในเกมนัดต่อไปที่จะพบกับเมียนมา ในวันที่ 11 ธันวาคมครับ โอเคครับก็ขอขอบคุณนะครับแฟนฟุตบอลชาวไทยที่เข้ามาร่วมกันให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากที่มาร่วมรับชมแสดงความคิดเห็น ก็ขอฝากเพจฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับผม ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับเพจฟุตบอลทีมชาติไทยจะ นำความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลหญิงฟุตบอลชายฟุตบอลชายหาดรวมถึงฟุตซอลมาให้แฟนฟุตบอลชาวไทยได้รับชมอย่าง เต็มจุแน่นอน ก็ โอกาสนี้ผมก็ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีและพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ